ไอ้ของบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ได้คิดว่ารถไฟฟ้าเป็นบริการพื้นฐาน
อ่า
ไปมองว่าเป็นบริการทางเลือกคือมีก็เป็นบุญแล้วนะก็
อืมอืม
อ๋อ
โอเคสะดวกสบาย คือถ้าคุณไม่คิดเท่าบริการรถเมล์เนี่ย
อืมอืม
ถูกไหมฮะคือคุณไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีสิทธิ์ขึ้นได้เนี่ย ไอ้เราก็ถึงเจอปัญหาตลอดอย่างนี้ไงครับ
อืม แม้ว่ารถไฟฟ้านะครับจะเป็นโครงข่ายคมนาคมที่ช่วยการเดินทางของคนกรุงเทพและปริมณฑลถ้าเสร็จแล้วนะสะดวกยิ่งขึ้นนะแต่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเรื่องค่าโดยสาร
ครับ ครับ
ที่มีการเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆนะครับว่าเป็นค่าโดยสารที่แพงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของคนไทยทำให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าไม่ถึงระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ
ครับ ครับ ครับ
ลองไปเปรียบเทียบกันดูไหมฮะว่าค่าโดยสาร
อ่ะ
กับค่าแรงรายชั่วโมงของแต่ละประเทศนั้นเป็นอย่างไร
ตารางมา
ครับ
มา
ดูที่โตเกียวญี่ปุ่นก่อนครับ
ครับ
ต่ำสุดเนี่ย50 บาท สูงสุด 92 บาท
ครับ
นะฮะ
เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 71 บาท แต่ค่าแรงขั้นต่ำเขา 280 บาท
ครับ
ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงครับ
ต่อชั่วโมง
ของบ้านเราเนี่ยเวลา
ต่อวัน
ชั่วโมงหนึ่ง40 บาทแล้วกันตีกลมๆนะวันหนึ่ง300
ประมาณนั้น นะฮะ
กว่าบาท
นะแต่ถ้าคิดเป็น
คือ
320
เปอร์เซ็นต์ของค่าแรง
คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ยังเหมือนมีตังค์นะครับ
ฮะ
คุณคิดเป็นนาทีเลยครับ
โอ้
นาทีละบาทนิดๆไหม
ก็ไม่ถึงอ่ะ
นะ
ฮะ
นาทีละบาทนิดๆไหม
ประมาณนั้น
ทำงานชีวิตคุณเนี่ย คุณออกแรงให้คนอื่นเนี่ยเขาคิดเขาให้คุณนาทีละบาท
เกือบบาทไม่ถึงบาทด้วย
อ่า เศร้าอ่ะ
ไม่ถึง
โคตรเศร้าอ่ะ
เศร้า
นะ
ฮะ
แล้วยังจะมาเอาบุญเอาคุณอีกนะว่าโอ้ขึ้นยากขึ้น
นะฮะ
นั้น
เย็น
นะ
ของญี่ปุ่นเนี่ยค่าแรงเขาชั่วโมงละ280มากกว่าไทย7เท่านะแต่ว่าค่าโดยสารเฉลี่ยเขา71
นะ ครับ
บาท
นะฮะก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือ
ครับ
25% ของค่าแรงขั้นต่ำ1 ชั่วโมงนะส่วนโซลเกาหลีใต้นะครับ
ครับ ครับ
ต่ำสุดอยู่ที่38 บาทสูงสุดอยู่ที่ 98 บาทนะฮะเฉลี่ยอยู่ที่63
ครับ
บาทค่าแรงขั้นต่ำเขาไม่หนีไปจากญี่ปุ่นเท่าไหร่คือ250 บาทต่อชั่วโมงก็ตกประมาณ 25% เช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับสิงคโปร์นะครับถูกที่สุด23 บาทสูงที่สุด48 บาทนะฮะเฉลี่ย 35.5 บาทนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากสิงคโปร์ไม่มีค่าแรงขั้นต่ำเลยคิดไม่ได้
ครับ
แต่ถามว่าถูกไหมสำหรับรายได้ต่อหัวต่อประชากรของสิงคโปร์ที่อยู่ประมาณ
ครับ
60,000 กว่าเหรียญสหรัฐอ่ะ
มากกว่าเราแน่ๆฮะแต่
60,000 กว่าเหรียญสหรัฐเนี่ยนะฮะ แน่นอนนะถูกมากด้วย
คือค่าเฉลี่ยของรถไฟฟ้าเขาครึ่งหนึ่งของไทยอะฮะ
ใช่ฮะ
35 บาท
นะของเรานะฮะ BTS ต่ำสุด16 บาทสูงสุด59 บาทเฉลี่ย 37.5 บาทค่าแรงขั้นต่ำเราชั่วโมงละ40 บาทคิดเป็น 93.75% ของค่าแรงขั้นต่ำ1ชั่วโมง
โอ้โหมาดู MRT ฮะสายสีน้ำเงินของเราและม่วงด้วยเนี่ยนะฮะ16 บาทต่ำสุด70 บาทสูงสุดเฉลี่ย43 บาท
ครับ
ถ้าเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำ40 ของเราเนี่ยปาเข้าไป 107.5%
โอ้โห นะฮะส่วนไต้หวันแพงขึ้นมาหน่อยนะฮะต่ำสุด
ของค่าแรงขั้นต่ำ1 ชั่วโมง
20 บาท สูงสุด 65 บาทนะครับเฉลี่ย 42.5 บาทนะค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมงอยู่ที่ 140 บาท คิดเป็น 30% ของค่าแรงนะครับ 1ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ปักกิ่งฮะถูกสุด 15 บาท แพงสุด 45 บาท เฉลี่ย 30 บาท และนี่อย่าลืมนะครับ เป็น network ที่ยาวที่สุดในโลกนะฮะสูงสุดยังแพงแค่อยู่ที่ 45 บาทเท่านั้นเอง ค่าแรงนะครับที่เมืองจีนอยู่ที่ 85 บาทต่อชั่วโมงนะฮะ
นิวยอร์กเนี่ยเหมาจ่ายครับ98 บาทต่อเที่ยวนะฮะแต่ค่าแรงเขาสูงมาก470 บาทต่อชั่วโมงนะครับคิดเป็น 20%
ส่วนปารีสนะครับเหมาจ่าย71 บาทต่อเที่ยวนะครับค่าแรงขั้นต่ำ370 บาทต่อชั่วโมงนะฮะก็คิดเป็นแค่ 19% ปารีสถูกที่สุดในโลกนะฮะ รองลงมาก็เป็นแค่สหรัฐที่นิวยอร์กเท่านั้นเองนะ
นี้มันมีประเด็นหนึ่ง
และไม่พอพี่ขออภัยอันนี้ในฐานะคนที่ไปฝรั่งเศสบ่อยๆไอ้ราคานี้คือราคาเราเดินไปหยอดนะ
ฮะ
คุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อตั๋วแบบเขาเรียกว่าชุดหนึ่ง20
เยอะ
เที่ยวอ่ะ
ครับ
ถูกลงไปกว่านี้อีก
คืออันนี้พี่สารีอ่องสมหวัง
อ๋อ อ่า
ที่ขึ้นเวทีด้วยกันเนี่ยนะครับ
คุ้มครองผู้บริโภค
อืม
พี่เขาพูดคำหนึ่งซึ่งชัดก็คือว่า ไอ้ของบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ได้คิดว่ารถไฟฟ้า เป็นบริการพื้นฐาน
อ่า
ไปมองว่าเป็นบริการทางเลือกคือมีก็เป็นบุญแล้วนะก็
อืมอืม
อ๋อ
โอเคสะดวกสบาย คือถ้าคุณไม่คิดเท่าบริการรถเมล์เนี่ย
อืมอืม
ถูกไหมฮะคือคุณไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีสิทธิ์ขึ้นได้เนี่ย ไอ้เราก็ถึงเจอปัญหาตลอดอย่างนี้ไงครับก็เพราะว่าเราก็ไม่แคร์ไงครับว่าทำไมค่าโดยสารเราแพงที่สุดในโลกแล้วยังไงล่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องขึ้นดิ
ก็ไม่ต้องขึ้นสิเพราะนี่คือทางเลือก
อ่า ใช่ไหมพวกคุณก็ไปขึ้นรถเมล์
พวกเราขึ้นรถเมล์สิ
ก็เดิน
อ่า
ไป
เดินไป
อ่า
เช่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน
อ่าผมเห็นพวกสลิ่ม
ใช่เห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์
มันกลาย
ชอบเถียงแบบนี้
เอาสิ
เป็นทางออกแบบนี้
ใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์เอาสิและนี่คือไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแต่ว่าสั้นๆเนี่ยคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบ้านอยู่คอนโดติดรถไฟฟ้านะครับ
ใช่ นะ อืม
คนออกจากซอยอีกเท่าไหร่ ถูกป่ะถูกรวมอีกเท่าไหร่
ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างรถกระป๋ออ่ะ
แพงมากแพงมาก
นะ
ใช่ไหมอันนี้
รวมๆกันก็เยอะนะ
ใช่สิครับวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
อืม อืม
มันมีการคำนวณในวงเนี่ยนะครับหลายคนบอกเนี่ยเพื่อนกาของคุณด้วยเนี่ยนะครับพิธีกรเนี่ย
กันนิกา
มันต้องตกประมาณคุณต้องมีเงินเดือนประมาณ 25,000 ขึ้นไป
ถึงจะสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้
ถึงจะใช้บริการได้อย่าง ปกติมากๆที่คุณจะขึ้นนะ
อืม
ฉะนั้นเราไม่สามารถพูดถึงคนที่หาเช้ากินค่ำได้เลย
หาเช้ากินข้าม
อืม
นะครับ
ค่าแรงวันละ300นี่จบกัน
ไม่ต้องฮะอันนั้นขึ้นไม่ได้
นะ
ครับ
นะครับ
เออนะ
แล้วถามจริงๆอ่ะมันจำเป็นจะต้องมีแอร์หรือเปล่านะอีกเรื่องด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เข้าใจได้ชุดวิธีคิดเขาง่ายนิดเดียวรถมันติดไงคนมีตังขับรถเพราะฉะนั้นจะให้คนมีตังเลิกขับรถก็ขึ้นไปอยู่บนแอร์ข้างบนก็คิดแพงๆได้
<laughs> ถ้ามันลดคอสได้จริงหรือเปล่า ฮะ แล้วถามว่าคนมีตังอย่างคนมี
ไม่ ได้ให้คนที่ขึ้นรถเมล์มาขึ้นนะใช่ไหม
ใช่แล้วถามว่าคนมีตังอย่างอาจารย์วิโรจน์จะขึ้นไหมล่ะ
ไม่
อืม
มันขึ้นไม่ได้วันนี้อาจารย์สุเมธพูดเอง คุณจะขึ้นได้ต่อเมื่อคุณอยู่บนสายสีเดียวเพราะถ้าคุณเปลี่ยนสายคุณโดนเยอะ
อืม ยุ่งเสียเวลาเหมือนกัน
ฉะนั้นไม่ใช่แค่เสียเวลา
ผมคำนวณ
คุณเจอค่าแรกเข้าไปทุกจุดอ่ะคุณขึ้นไม่
ใช่
ใช่
ได้
ผมคำนวณทั้งราคาและคำนวณทั้งเวลาผมขับรถยังดีกว่า
ไม่แล้วอาจารย์วิโรจน์ไปไม่ได้ชีวิต
แล้ว
อืม
อาจารย์วิโรจน์สอนรังสิตกับท่าพระจันทร์เนี่ย
ตาย
แล้วบ้านอยู่เสนาเนี่ยนั่งยังไงอ่ะ
อืม
มีลูกอีกสองเมียอีกหนึ่ง
ก็ใช้ความพยายาม
ใช่ไหม
นั่งไม่ได้
หน่อยสิ
ฮะ
อืม
ใช้ความพยายามหน่อยก็เอาลูกกระเตงเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์วิน
อืม
นะแล้วก็มาต่อเสนามาต่อแล้วก็มาเชื่อมกับสีแดงไอ้น้ำเงินก่อน
ไม่ ตรงโรงเรียนเขาไม่มี อ่า อ่า
อ่า
นะฮะที่บางซื่อ
แล้วไปเปลี่ยนที่บางซื่อ
แล้วก็ไปต่อสีแดงไปวิ่งรังสิตเสร็จปุ๊บก็นั่งสองแถวจากเชียงรากเข้าไปธรรมศาสตร์
แต่ลูกผมเขาเรียนอยู่รัชดาพี่ <laughs> จะให้ผมไปยังไง
นั่นอีก คือ คุณต้องอยู่บนเส้นเดียวคุณต้องย้ายไปสอนเกษตร
อ่า อ่า
ถ้าบ้านคุณอยู่นะคุณย้ายสอนเกษตรลูกคุณก็ต้องอยู่บนเส้นนั้นเมียคุณก็ต้องเปิดร้านอยู่บนเส้นนั้นเท่านั้น
และ
โอ้โห
ชีวิตคุณน่ะจะต้องอยู่บนคล
นี่
impossible
องเดียวอ่ะนึกออกว่า
อ่า
ยังไม่คิดว่าค่าตั๋วเด็กอีกนะ
อ่า
ถ้ามีนะถ้าเด็กโตขึ้นมาเนี่ยนะคุณเบิ้ล
อ่า
ถูกไหมขณะ
สี่
อ่าสอง
ที่
คนเนี่ย
คน
ในหลายประเทศเนี่ยนะซื้อตั๋วคู่
มีครอบครัว
ราคาลดลงตั้งเยอะ
ใช่